ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า กรณีศึกษาวันนี้ท่านอาจารย์กล่าวถึงยุคเก้าโดยละเอียดมากยิ่งขึ้น
นี่เป็นเพราะว่าเขาโดนสองเด้งด้วยใช่ป่ะ
ใช่
โดนสวยพ่อแล้วก็โดนสามเพชฌฆาตลงมันก็ดูแบบโอ้โห
อืม อืม
เบิ้ลแรงมากอ่ะ
นะและส่วนใหญ่ที่เราไปตรวจมา
ค่ะ
ก็ไก่
ก็
เปิดไฟแล้วก็เจนเปิดไฟตรงนี้
ก็ยังแซวว่านี่จงใจชงนะ ขนาดว่า ตาโตบอกว่าสงสัยเขาส่งชื่อนามสกุลไปไว้ให้ก่อนพอขับรถผ่านเฮ้ยชื่อนี้มาแล้วรถดับเลยอะไรอย่างนี้
วันเดือนปีเกิดมาให้ครบ วันนี้คือเหมือนส่ง
ใช่
list มาวันนี้ต้องโดน
มันไม่ต้องส่งเลย
ไม่ต้องส่งเลยใช่ไหม
ไม่ต้องส่งเลยถ้ามีตามองเห็นนี่คนที่คนที่อยู่ในเวลาชงมันจะแบบสกาว
แป๊บ เปี้ยเลยใช่ไหมคะ
สกาวสกาวนี่มันไม่ควรจะเป็นคำว่าสกาวแล้วนะคะ
เอ้ย
มันจะแวววาวแบบแตกต่างจากคนอื่น
โอ้โหมัน
เหมือนผ่านมิติเข้าไปเลยใช่ไหม
มัน
เออ
มันล่อแสงใช่
แต่เหมือนโดนจับวางเลยอาจารย์ตอนที่เกิดเหตุยังพยายามจะเปิดประตูออกมาแต่ว่า
อืม
มาเลยหนูหนูมาไหว้
ไม่ไม่มีสิทธิ์เลยไม่สิทธิ์ช่วยตัวเองเลยรู้สึกว่าเขาเล่นเราแล้วเล่นแล้วแต่ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ลงมาลูก
รอดได้ก็ดีแล้ว
ช่วยได้แต่คนขับรถแท็กซี่
<laughs> ไม่งั้นน่ะ
ลงพี่ขับ
บอกแล้วอุบัติเหตุถึงตาย
ไม่เป็นไรหรอ ตอนที่เกิดเหตุไปนอนห้องข้างหลังเนี่ยเขาติดเตียงเขาใส่ผ้าอ้อมนู่นนี่นั่นก็เลยไม่ได้นอนห้องนี้ก็มี
อ่า อ่า ก็เลยฟุบเลย
ฟุบมากๆจนเอะใจว่าเอ๊ะแต่ก็อยากมานอนแต่ว่าเนื่องจากไม่อยากให้ห้องมีกลิ่นเพราะต้องเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเริ่มจะ ลุกขึ้นมานั่งบนวีลแชร์ได้ก็เข็นตัวเองเข้ามานอน ประมาณนั้นก็ก็
ดี
ดีขึ้น
ไม่มันจะได้มีข้อพิสูจน์ไง
ไม่มีพิสูจน์เชื่ออยู่แล้วอาจารย์คือแต่ว่าตอนนั้นมันไม่ได้มันมันมัน
อันเนี้ยอันเนี้ยมันมันก็จะเป็นตัวที่เหมือนอย่างอาจารย์พยายามพาทีมงานไปหาประสบการณ์ไง ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นแบบหายหายใจเข้าออกเป็นฮวงจุ้ยหมดแล้วถ้าเบื่อขาดมันปั๊บจะรู้เลย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยพอไม่มีเนี่ยอยู่ในที่ที่ไม่ดีเนี่ยเราจะรู้เลย
รู้สึกได้รู้สึกได้เลยทันที
อืม ใช่
ก็เป็นการยืนยันให้คนอื่น ที่ยังลังเลอยู่ ได้มั่นใจอีกทีหรือว่าเอ้ยมันเอฟเฟกต์
ก็เดี๋ยวเนี่ย อันนี้เป็นครั้งแรกของ การทำยุคเก้า หมายถึง ของเรานะ ทีนี้เวลาที่มาทำเนี่ย เรามีความเป็นมงคลอยู่เดิม นะ ต้นทุนมันก็โอเค มันถึงได้มาถึงมามาได้ เพราะว่า เนี่ยเวลาที่ ลูกสาวไม่อยู่ปั๊บ ที่เราบอกว่าเฮ้ยสังเกตได้ว่ามัน drop ก็เพราะว่ามันเป็นคู่ อ่ะเขาอยู่กับเราเขาก็ดีเราอยู่กับเขาก็ดีเพราะว่ามันเป็นคู่ฉายเว่ย ใช่ไหมเนี่ยเหมือนอย่างที่อาจารย์พูดเสมอว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ไงพอดีปั๊บเนี่ยเขาก็นึกว่าโอ้โหฝีมือเขานึกว่าอะไรเนี่ยมันจะยั่งยืนพอ separate ไปมันเป็นฮวงจุ้ยอาศัยคน อ่ะพอไม่มีคนหนึ่ง มันก็ drop อย่างสามหกเก้าโอ้โหดีมากเลยพอสามหายหกหายหรือเก้าหายตัวใดตัวหนึ่ง มันไม่ใช่แล้ว
คนนี้มา มานอนกลับมาห้องนี้
อืม
เราก็ได้โปรเจกต์ โปรเจกต์แบบ
<laughs>
โอเรียนเต็ลเข้ามา
อ้าวงั้นห้ามไปเว้ย
ตอนนี้กลับมาให้กลับมาก็ต้องไปเรียนที่พญาไทแล้วค่ะ
อ่า
แต่คนนี้มาปุ๊บลูกชายไปต่อไปอยู่หอ อันนี้หนูให้กลับมา
อืม
เนี่ยเบอร์เบอร์นี้ก็จะไปแล้ว
อ่า
แต่ว่าได้ได้โปรเจกต์ที่คาดไม่ถึงมาที่ที่ปิดยากๆอะค่ะเพราะว่าเขาจะเปิดศาลาริมน้ำ
อืม
ของฝั่งโอเรียนเต็ลเขาปิดไปได้สามสี่ปี เราเพิ่งได้
เป็นร้านอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามีมานอนบ่อยไหม
ไม่
โหโชคดีมากเลย
แต่โทรมาติดๆเนี่ยมันรู้เลยวันนี้ไม่เลื่อนโทรมาติดๆมันรู้เลยไม่ได้
ไม่คือคือไม่มาเนี่ย ดี
ปลอดภัยกว่าเยอะ
ปลอดภัยกว่าเยอะเพราะว่า เขาไก่เราไก่
โดนกันที่ข้างกัน
มันเป็นคู่ขัดแย้ง ถ้าสมมุติ
ส่งข้าวส่งน้ำอย่างเดียว
อืมถ้าสมมุติเนี่ยเกิดไม่ไม่ไม่ ลูกไม่อยู่นะ โห
บวกบวก
ไม่ไก่กับไก่มัน มันต้องใครกับใครใหญ่คนหนึ่งอะ
อ๋อ อ๋อใช่ไก่ตัวผู้ตัวผู้อะไร
แล้วยิ่งยิ่งเวลาที่ชงด้วย มันกลายเป็นชงเบิ้ลไงแล้วแถมยังเป็นไก่สองไก่สี่
อืม ภาวนะภาวนะ
อืม เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยถ้าลูกสาวอยู่อ่ะ พุ่งกว่า อันนี้ original ไง
ค่ะ
นะที่บอกว่าเนี่ยเที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรกในการแก้ไขเนี่ย จริงๆเนี่ยถ้าถ้าแก้แล้วทำเป๊ะๆเลยเนี่ย มันจะ มันจะกระโดดแล้วตอนนี้ เพราะว่า แซกีเรามีสี่แซกีแล้วใช่ป่ะ เฉพาะเราเนี่ยอ่าสี่แซกีแล้วแซ่มันเปลี่ยนนะ แล้วโดยเฉพาะเข้าห้องทองคำด้วยเนี่ยตอนนี้มันครบ cover หมดแล้ว เพราะนั้นพอเติมมาเติมพลังก้าวเข้าไปต่อท้ายมันจะเป็นดาวช่วยแล้ว คือเรามีความเป็นมงคลรอคอยไง แล้วเดี๋ยวพออาจารย์ประสานพีระมิด นะพอประสานพีระมิดเข้ามาเสร็จปั๊บนี่ มันก็กลายเป็นแปดกับแปดกับเก้าไม่ขาดกันแล้วได้ทั้งสองพลัง เห็นนะดูดูในโทรศัพท์
ครับ พีระมิดใช่ไหมครับดูแล้ว
เออ
มันมีห้องใต้ดินอยู่ข้างใน
เขาเขาเพิ่งจะ ในทางวิทยาศาสตร์เขาเพิ่งจะรู้ความลับนี้
โอ้
<laughs> ที่เราจะเอา เอาแซกีเข้าไปใส่ไง
ครับ
มันไม่ใช่อยู่ดีๆเกิดวิตฐานแบบอยากจะใส่ก็ใส่ มันต้องมี มีความลับของมันมีวิธีการของมันไง
ครับ
แต่ว่าเขาไม่กล้าแตะเขาไม่กล้าแตะว่า จะไปงัดเอาขึ้นมาดูหรืออะไรไม่กล้า ก็คือต้องปล่อยแต่จริงๆนะมันจะอยู่ใต้พื้น ใต้ห้อง
ครับ
อืม
คือเริ่มเดินคิดว่าหายกลับมาก็คงไม่เหมือนเดิมเพราะว่าใส่เหล็กรอบรอบวงแล้วอะค่ะ
อืม
คือข้างหน้าเนี่ยละเอียดหมดเลยเนี่ยมีแต่เหล็กเหล็ก
วันนี้ชนหนักเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
โดนอัดก๊อปปี้
อ๋อ เออเราคิดดีแล้วนะเนี่ย
นะข้างหลังเนี่ยอาจารย์ แค่โชคดีว่า
อันนี้กี่เดือนแล้วคะ
ตั้งแต่แปดมีนา
แปดมีนาครับ
อันนี้เขาเดือนที่สี่ แค่โชคดีว่าคุณหมอบอกไม่ไม่โดนเส้นประสาทไม่เส้นที่เราเลยกลับมาเดินปกติได้แต่ทุกจุดที่ที่หักอ่ะมันก็คือแบบห่างกันไม่ถึงมิลมิลนึงอย่างเงี้ยที่ที่จะโดนเส้นประสาทถ้าโดนเส้นประสาทคือไม่
อ่าอ่าอ่า
ไม่สามารถ
อืม
เลี้ยงปลาอยู่ตัวเดียว
ปลาตัวเดียวแต่ปลาตัวนี้
ใช่ค่ะตอนนั้น อ่ะกำลังดู
อายุยืนยืนไม่เคยเปลี่ยนเลย
<laughs> สองปีแล้ว
เลี้ยง ค่ะ เต่าก็อายุยืนยืนเต่าก็โอเค
ข้อดีอะกำลังดีเพราะว่าสัตว์ของ
เพิ่มปลาอีกตัว
ที่เดิมจุดเดิม
ในตำแหน่งหก เปลี่ยนที่นอน
เป็น
พอดี
ปลาดิน เน้นเรื่องตังค์อย่างเดียวเลยใช่ไหม
จะปลดหนี้อาจารย์
อืม
เพราะอันนี้ห้องซื้อจะได้
อืม เนี่ยตรง มันจะล้ำไปนิดนึงล้ำล้ำไปที่ที่ตรงเออนั่นน่ะเลยไปหน่อยนึงเลยไปประมาณสักสิบเซนมั้งเอาเอาเอาแกนหลักๆเอาหลักๆอยู่ที่
ที่ตรงประตู เอายี่สิบเซน ไม่เป็นไร
เพราะว่ามันยังไงมันก็เป็นสองสามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดวงชะตาเขาเนี่ยดวงชะตาเขา
พยายามนอน
original เลยต้องอยู่ในหก
อืม
ค่ะ
แล้วไปสี่
นอน เอ็น อี สองสาม
นัดค้นแน่นั่นมาเอาไอ้ไอ้
อ๋อก็จะ
ไอ
เท้าไปที่ เอสอี
้บ้านหกมา
หันเท้ามาเอ็น
บ้านหกฟ้าดินให้ดูที
อีเหรอคะเอส อี
แล้วเดี๋ยวแก้สุขภาพให้แก้ขาให้
รอบปาฏิหาริย์ <laughs> สลบคาที่เลยไม่คิดว่าจะได้นอน รถมูลนิธิในชีวิตนี้
โห
แต่ตอนเขาเข้าไปไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่าไม่รู้ตัวแล้วเขาเขาแค่เขย่าก็
ไม่รู้สึกตัวสลบ
เขย่าให้เราตื่นแล้วก็อ๋อค่ะแล้วก็เราก็ไม่รู้อีกในทีนึงคือ
ค่ะ
ชนแล้วก็เวลาหายไปแหละ
อีกที
<laughs> มันวูบอืมนี่ไงสาเหตุ มันเปลี่ยนไม่ได้ไง ฟ้าดิน รอน
ครับ
เนี่ยดูพร้อมกันอ่ะ นี่บ้านฟ้าดินในยุคเก้า
ครับ
เห็นไหม
ครับ
อ่ะมันกลายเป็น
มันอยู่ผิด
ภูเขากับน้ำอยู่ข้างหน้าถ้าบ้านแบบนี้ดีเงินไม่ดีสุขภาพไม่ดีครอบครัว มันไม่ใช่ดีทุกอย่าง
ครับ
อ่ะแต่เวลาบ้านฟ้าดินเฉพาะในยุคแปดมันถึงไม่ว่าจะกลับยังไงมันก็จะมีเป็นน้ำหน้าภูเขาหลังอ่ะ
ครับ
แล้วพอเป็นยุคแปดปั๊บเนี่ยเนี่ยดูดิ อย่างเงี้ย นี่นะตัวนี้ถูกต้อง
ครับ
ตัวนี้ถูกต้อง
ครับ
ตัวนี้ถูกต้อง พอลักษณะถูกต้องแบบนี้ปั๊บเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกแบบนี้ ว่า บ้านธนูทะลุเมฆ
อืม
อืมนี่เลยแหมชื่อ
อืม
คือดาวยุคต่อเนื่องกันสามราชวงศ์
ชื่อ บ้านธนูทะลุเมฆ
อืม ซึ่งบ้านธนูทะลุเมฆก็มีอีกบ้านหนึ่ง
อืม
แล้วทะลุตลอดกาล
บ้านเสือ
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 อืม
นั่นดีกว่า
ครับ
บ้านเสือ
ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ
อันนั้นน่ะ เป็นเป็นธนูแบบ
พลังแรง
แรงเลย
เพราะว่าทั้งสามราชวงศ์เป็นดาวเดียวกัน
ความแข็งแรงของมันอ่ะ
สองห้าแปดทั้งหมด
เนี่ยอย่างเงี้ย ซึ่งลักษณะลักษณะ ลักษณะนี้ ลักษณะนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับ ส่วนใหญ่ เนี่ยที่ฮ่องกงเขาเอาไปใช้
อืมฟ้าดิน
อ่ะคือเขาเอาลักษณะธนูทะลุเมฆ
อืม
เป็น เป็นช่วงเวลาที่จะ ก่อสร้าง
ฟ้าดินจบในยุคแปด
ใช่ เพราะว่าที่มันจำกัด
อืม
อ่ะแล้วสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม
เวลาที่มันเปลี่ยนเหมือนอย่างเงี้ยอย่างที่เราไปใช่ป่ะ
ครับ
เบียดกันจนกระทั่ง
อืม
เพราะมันก็จะบังไปบังมาใช่ป่ะแต่ไอ้ธนูทะลุเมฆเนี่ยมันยั่งยืนตลอดไป
อืม อืม
มันไร้กาลเวลา
อืม
อืม
แล้วถ้าเป็นองศาพิเศษหกเหมือนกันปะ
เพราะนั้นเพราะนั้นเนี่ยเรา
อืม
เหมือนกันไหมพี่แนทพิเศษหก
ก็
นี่ในพี่เคยส่งมาแล้ว
นี่ไงพิเศษหกเหมือนกัน
อันนี้สี่
เราเราเราถึงได้เวลาที่
วัดนั้นนะพิเศษหก วัด
เวลาที่ซากี พีระมิดก็พีระมิดก็ทิศทาง
สี่ อ่า
ฟ้าดิน
ฟ้าดินแพะหยาง
แพหยางก็ฟ้าดินโลสูประตูฟ้าก็ฟ้าดิน
ครับ
ที่ที่รอนถามว่าจะเปลี่ยนไหมก็ไม่เปลี่ยนนะ
ครับ
โอเค
บ้านหกก็เหมือนกันครับ
เห็นป่ะ
อ่ามีบ้านหก
เนี่ย
แปดแปด
แปดแปดแปด
แต่
องศาพิเศษหก
แต่ว่าต่างกันตรงบ้านฟ้าดินนะอันนี้คือดวงชะตาถ้ามันรับไม่ได้ใช่ไหม
มัน มันก็เป็นน้ำหน้าภูเขา
ถ้ามันรับไม่ได้สมมุติอ่ะรับไม่ได้ แล้ว ฝืนมันก็ได้ดีนะแต่ว่าได้ได้ดีไม่เท่า หกเนี่ย พลังฟ้าไง
อืม
แต่สี่เนี่ยพลังดิน
อืม
ต่างกันตรงนี้ อืม เพราะนั้นใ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 นรายละเอียดพอเข้าสู่ยุคเก้าโครงนี้มันก็ยังเป็นแต่ยุคเก้าไม่เป็น
อืม
ค่ะ
อ่าเพราะดาวไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน เวลาเราจะปลูกให้เขาฟ้าดินมันก็ได้คำว่าฟ้าดินนั่นแหละก็คือยังมียังมีน้ำหน้าแต่มันกลายเป็นภูเขาคู่กับน้ำแต่ตัวเนี้ยน้ำก็น้ำล้วน
อืม
น้ำหน้าภูเขาหลัง
เพราะฉะนั้นคำว่าฟ้าดินก็ มี
แยกระดับ
แรงกิ้งของมันอีก
อืม ถ้าดีที่สุดก็คือในยุคแปดแต่ว่าในยุคในยุคเก้ามันก็ทำได้แต่ว่ามัน
ก็แน่นอนไง ทำได้แต่ว่ามันไม่แข็งแรงเท่าไงเนี่ยเนี่ยคือที่ที่ที่เตือนไงหรือที่บอกว่าบอกให้จะสร้างบ้านก็คือไม่อยากให้สร้างเพราะพลังมันต่างกันสร้างในยุคแปดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สร้างในยุคเก้าได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วก็ต้องไป ผลักดันอีก เหมือนทำแซกีเนี่ย เร่ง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 บอกว่ายุคแปดก็ยุคแปดมันร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ พอยุคเก้าถามทำได้ไหมก็ทำได้อ่ะ
อืมแต่ว่า
ก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เราไม่เหมือนกัน
เป็นแต่เพียงว่ามันได้เต็มมันไม่ได้ถูกหักจากสภาพแวดล้อมมันไม่ได้ถูกหักจากไอ้บ้านจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็ได้เต็มไปยี่สิบแต่ว่าในยุคแปดเนี่ยไอ้ที่เร่งทำเนี่ยอย่างแบบแบบตอนเนี้ยมีเวลาเหลืออยู่ห้าเดือนสี่เดือนเราก็พยายามผลักดันให้ไปทำกันเพราะว่า ร้อยกับยี่สิบ
ลงทุนเท่ากัน
ลงทุนเท่ากัน แต่ถ้าเผื่อคุณจะเอาบอกเฮ้ยคุณจะเอาร้อยคุณก็ต้องทำห้าห้าครั้ง
อืม
ในที่เดียวกันทำห้าครั้ง อ่ะ งงอีก
แล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
มันถึงจะได้เต็มร้อยไง เพราะเพราะว่าทำหนึ่งได้หนึ่งทำสองได้สองจำคำนี้ไว้เพราะนั้นแม้กระทั่งทำในที่เดียวกัน
อืม
เลือด เซปเปอเรตต่างฝ่ายต่างส่งมาคนคนเดียวกัน
อืมอืม
อืม
มันก็เหมือนว่ามีแหล่งพลังงานสองที่
ไม่งั้นพวกฮ่องกงเขาจะทำทำไมเป็นเป็นคนหนึ่งคนหนึ่งเป็นร้อยหลุมมีกี่ตึกเขาทำหมด ใช่ไหม เนี่ยความหมายของมันนะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยถึง ถึงจะเข้าใจไง เพราะฉะนั้นเที่ยวเที่ยวเนี้ยเนื่องจากบ้านนี้ยังเป็นบ้านยุคแปดอยู่และดวงตามดวงเขาเนี่ย บ้านมันแปดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เขานอนแปดอยู่
อืม
อาจารย์ถึงจะปรับอีกทีให้เขาไปนอนหก
อืม
องศาพิเศษ
อ่า แต่ว่าอันนี้อย่าตามนะ
อืมจะไม่ต้องไปเฉพาะ
มันมันต้องวิเคราะห์หลายอย่างมันจะต้องดูดูประกอบ หลายอย่างด้วย แล้วเนี่ยสามีไม่มาบอกว่าโชคดีโชคดีเพราะอย่างที่บอกว่าไก่สี่กับไก่สองอะ
อืม
โหเนี่ยนี่นี่ถ้าไม่มีไม่มีพลังพิเศษคุ้มครองไม่มีแซกีคุ้มครองนี่ ถึงตายเลยเนี่ย
ไม่อยู่ในโลกแล้วใช่ไหมอาจารย์
ถึงตายเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ เขาสอง ไก่ด้วย ดาวสี่
ได้อ่า สองสี่ สองสี่บล็อกแนะนำเลย
สองสี่หลายอย่าง
สองสี่ม่องเท่ง <laughs> ยังสองสองสองสี่สามีอีก
สองสี่สามีสองสี่
โอ้โหไหลเบิ้ลเลย แต่ก็ยัง มันยังก่อกวนไปจนถึงปีหน้า เพราะปีหน้าดาวสาม
ปีหน้าดาวสามสองสาม
ลองไล่ดาวดูดิ สี่ ห้า
ครับ
หก
หก เจ็ด
เจ็ดนะอ่ะพอเจ็ดเสร็จปั๊บ
แปด
ไปแปด แล้วเก้า เก้าอยู่ไหน
ทิศเหนือ
อ่ะ หนึ่ง
เก้าทิศเหนือ
หนึ่งก็ เอสดับเบิลยู
หนึ่งร้อยเอส ดับเบิลยู
อืม แล้วก็สอง
ประมาณนั้น
แต่ไหมในดีมีเสียในเสียมีดี ที่บอกให้คำนวณ
ครับ
แล้วมันจะถอยไปอีกหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อ่ะพอมันถอยไปอีกหนึ่งปั๊บเนี่ย จากหนึ่งเปลี่ยนเป็นเก้า ถูกป่ะ
ครับ
อ่ะ ไฟเผาดินแห้ง เวลาเนี้ยมันก็จะเป็นพอเก้าเต็มเก้าเก้าเข้ามาแล้ว เขาอยู่ในภาวะต้นทุนเป็นไฟเผาดินแห้ง แล้วพอมาอยู่ในบ้านถึงดีปั๊บแต่ประตูก็ไฟเผาดินแห้ง
อืม
นี่ไงคือเหตุการณ์ที่มันจะเกิดไง อย่างเงี้ยเขาถึงเรียกโอรสสวรรค์ เพราะมันลงในรายละเอียดมันจะรู้มันจะรู้ว่าเฮ้ยมัน เพิ่มขึ้น เช็คตำแหน่งเจ็ด หวนช่าง
W
มีเรื่องคู่แข่งแรงแรง
เขาทำประสานอยู่แล้ว บ้านวัวนี่ N W
เอ็นดับเบิลยู
สามหนึ่งสี่
ใช้ตำแหน่งหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด ทำเป็น หวนฉายยุคเก้า รวมทรัพย์รวมโชค ในทิศใต้ ทิศใต้ มีที่วางอยู่แล้ว อืม